นรี้จบไปแล้วสำหรับ t o เก o m u มิวสิกไลฟ์สติมมิ่งอีพีที่20ผ่านไปแล้วครับพี่น้อง21เปิดคลายแล้วเด้อมือนี่ขอบคุณเอฟซี y o เก s i c มิวสิกขอบคุณพี่น้องทางบ้านทั่วโลกที่ซื้อบัตรจองตัวฮาร์โอนีมือก็ใบทาบซึ้งสุดดวงใจครับพี่น้องและขอบคุณอาให้น้องสแตมมาฮัลโหล บ้านฮักนาค่ะกำลังใจจากดอมบีคังนะคะ20,000บาทแล้วก็บัตรฟรี110ใบ,บจำนวน14,190่่าบาทค่ะแล้วก็วก<ะ>บ้านฮักนาะผู้ย่บ้านฟินแลนด์ค่ะแล้วก็พี่นัดนัดเกาหลีแล้วก็แม่ฮักอเมริกาค่ะแล้วก็ใครนะต้องเบนซ์พี่แมงนาพี่แมงนาขอบคุณพี่พพแมงนาด้วยและขอบคุณแอดมีแมงนาที่คอยซัพพอร์ตโตเกีเมสิกไม่อ้อไม่อ้อนะครับผมที่เป็นหัวเรี่ยวหัวเรือของเรา นำเอฟซีมาห้กำลังใจ็พี่หาทที่เลี้ยงขอบคุณครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่พี่แม่แม่พ่อพทุกๆคนเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดนะคะขอบคุณกําลังใจตาหวานจากพี่เอิงนะคะแล้วก็พี่พี่แม่แในดอมในบ้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะฝากติดตามในเดอร์วินองอีพีต่อไปเกาะสมุยนะคะพวกเราจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีครับขอบคุณาจากมาแม่แนนนะครับแม่น้องฟิลแล้วก็ขอบคุณบ้านฮักตก้วินะครับพี่วันพี่เจนนี่พี่พัชรีและก็พี่ธัญญานะครับขอบคุณมากมากครับสวัสดีค่ะน,นักมาตานะคะวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะทั้งในในออนไลน์แล้วก็หน้าหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณมาเลยจากบ้านหากระนงนาดนะคะท่านสอเอกสอนโนะคะเป็นช่อดอกไม้ค่ะแล้วก็ขอบคุณมาเลยจากบ้านหาน้ำตาลนะคะขอบคุณมาเลยิปินประชุมต่อนะครับประชุมตรงหน้าเวทีต่อนั่งเปิดทีต่อเลยนะครับขอบคุณมาเลยจากบ้านหากระนงนาดด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมาเลยจากบ้านที่ตีวิทย์นะคะเป็นพี่เจนนี่พี่ธัญญาพี่พัชรีพี่วันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากติดตามหนูด้วยนะคะแล้วก็ทีมงานตัวเกมมีสิ่งอะไรนะคะจุๆทีมงานตัวเกมมีสิ่งอะไรนะคะ สวัสดีค่ะน้องเจนี่ซีโฟโตเกียมมิวสิกนะคะจบไปแล้วนะคะ E ีพี20นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะมาลัยนะคะจากบ้านหัะน้องเจนี่ซีโฟนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะมาไลยจากพแม่นทางเทดแล้วก็เอฟซีต้แคทด้วยนะคะขอบคุณค่ะ1 2 3สวัสดีครับ สีขาวผมนะครับตุ๊กเจ้ามือสีขาวชอปเปอร์ตุ๊กมือสีขาวผมกับก๊อดอินเลยนะครับขอบคุณมาลัยนะครับผมสมทบคุณนะครับสื่อไมโครโฟนนะครับครับผมประจำประจํากายนักร้องนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณบ้านฮักบะหมี่ฮาฟเวอร์ดีขอบคุณมัมผลขอบคุณแม่ทองนะครับผมจากอุดรขอบคุณเอ่อบ้านฮักบะหมี่ฮาร์วอร์ดีขอบคุณมัมอั้มด้วยนะครับผมที่คอยสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณมัมมัมทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตชอปเปอร์นะครับผมแล้วขอบคุณจริงๆจากใจนะครับ ก็จะทําผลงานตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนเดิมจะทําให้ดีย่งขึ้นไปแล้วก็จะไม่ทําใหแ้แม่ผิดหวังแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับผมขออนุญานขอบขอบคุณนะครับผมแม่แม่บ้านทัดที่ไม่เคยทอดทิ้งไปไหนนะครับแล้วก็กวรักมากขึ้นมากขึ้นทุกทวันนะครับผมขอบคุณแรงกําลังซัพพอร์ตนะครับล้วการนีร้เลยเป็น ความน่ารักของแม่แมนะครับแม่ซอยกันสมทบขึ้นมาซื้อไม่้มาเป็นตัวว่าเป็นน้อง้องม่มีไม่ไม่ได้อ่าครุณ <c oughs> ขอบคุณพวกมาไล่จากบ้านฮักจากเอฟซีดูขึนที่คอยติดตามนะครับผมขอบคุณจากาน้องโอนขอบคุณจากแม่บ้านฮักเต้าหยีนะครับหรือเต้าเบบีก,ก็ดีนะครับผมแล้วกัน โ,โคสเตื่นรักนั่งใจนะครับ<แ>ขอบคุณพี่หวานเมื่อกี้หน้าเวทีด้วยนะครับผมเมื่อกี้ให้มาเสื้อค่อยอากจะสุดยอดประมาณนึงเลยหล่ค,หกกรลค,นนครับผมขอบคุณอะไรสุดท้ายนี่ละก็ขอบคุณแม่แม่บ้านฮักเก็บซิทุกคนกับติดตามพวกเราสองคนนะครับผมฝากติดตามรักน,น้อยแต่รักนานๆครับรักนะค,ะครับครับน้องมิ้นเปนเสื้อตัวเก่็จริงๆนะครับก็ขอบคุณแม่ๆม่ซุกท่านนะครับจากดอม ปัญหาเตวิทนะครับแล้วก็ทุกย่อมนะครับของแดนเซอร์แล้วก็ทุกคนเลยนะครับทั้งด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านรับชมสดท,ทางออนไลน์นะครับวันนี้ขอบคุณที่โบ๊ด้วยครับที่มาให้กำลังนนใจอยู่หน้าเวทีนะครับแล้วก็นี <c> ่แ <oughs> ม่เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแม่แม่ยุ้ซีนะครับที่สอตสับงจุนอาหารให้กับทีมงานท่าเตียวมิวสิกจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ตือเป็นมิวสิหลอกให้ทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับทุกคนก็ได้ทานนะครับขอบคุณแม่จริงๆขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มิตรแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะคือมิตรไม่สามารถไล่ได้หมดเลยคือทุกคนแบบประมาณนั้นครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ตอนทีตัวเตรียมีาเสร็จนะผมก็ขอขอบคุณ้านถักกระวาขอบคุณที่ย่าขอบคุณที่อาหน้านะครับแล้วก็ขอบคุณที่พี่แม่ทุกคนเลยนะครับที่อยู่ทั้งหน้าวิธีแล้วก็ในไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือ่พี่ๆดันเซอร์คนอื่นแล้วก็พี่ๆศิลปินนะครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานนะครับผมทุกฝ่ายเลยนะครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามและสนับสนุนกันมานะครับ ผมก็จะเต็มที่กับงานตรวนี้ต่อไปนะผมจะไม่ค่อยได้แบคอนเสร์ตด้วยแต่ก็จะมาเลกสัปดานะครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับเพื่อบริษัทครับจะไม่หยุดอยู่แทีนนน่นะครับรอติดตามผลงานของผมันได้เครับสวัสดีครับฟีตาตัวเกี่ยวมีสิทธ์นะครับกีตาเองก็อ,อ,อยากจะบอกว่าขอบคุณมา,มากๆจริงๆครับทุกคนในทุกๆ EP คือสิ่งที่ทุกคนให้มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็กีตารู้สึก ตื่นตันทุกท่านครับที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกทุกคนนะครับแล้วก็กีตาร์เองคงทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนั่นคือการที่ทำหน้าที่ของการดูแลนักแสดงแล้วก็นักเต้นของตัวเกมส์ให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปให้ดีขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านจากบ้านทักทุกทุกท่านจากบ้านทักศิลปินบ้านทักแดนเซอร์แต่ แต่ละแต่แต่ละคนนะครับที่คอยสนับสนุนกันและการมาโดยตลอดคิตต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณตัวเกียวมิวสิกครับขอบคุณบอสขอบคุณทุกๆคนที่มีโอกาสได้มาเจอกันวันนี้นะรัตติ์ต้องขอขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องพิมตัวเกียวมิวสิกนะครับผมวันนี้ครับผมมาขอบคุณนะครับผม มาลัยนะครับผมจากบ้านเต้าตัวตึงอีกแล้วครับผมเช่นเคยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยอดอกไม้นะครับผมใหญ่มากเลยใหญ่กว่าหน้าผมอีกแล้วก็เนี่ยได้นี้ได้ครับทุกคนได้ติดตารุ่นหนึ่งนะครับผมรุ่นเมตตามหานิยมนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรเยอะนั่นแหละครับผมว่าเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ยังเห็นแบบว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้สู้ที่อดทนที่พยายามที่คอยแสดงคอยนุ่นีนั่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากทางเงินหรือว่าทางกําลังใจน้องพิมพ์ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณที่ซัพพอร์ตและขอบคุณที่รักครับผมบายดูรีสวัสดีครับ ก็ขอบคุณด้อมกล้องวายุด้วยนะครับผมย่ว่าอยากขอว่าไก่ไรไกยูเลยไหมไกยูบอกยังไงก็ขอบคุณด้อมกล้องวายุด้วยนะครับผมตั้งกำลังใจนะครับผมขอบคุณที่ยังรักยังเอ็นดูยังซัพพอร์ตกล้องคนนี้อยู่นะครับผมขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับผมพี่ๆทุกคนในบ้านด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่ๆที่ที่ช่วยให้้อง คุณคุณน,น,นะครับผมที่เอ็นดูน้องด้วยครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับผมีที่ที่ใจดีจากสุราษฎร์นะครับนะครับผมด้วยเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคุณครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณพี่พี่แม่แม่ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับ <t aser in language> จากบ้านฮาคูชิงจังนะครับขอบคุณทุกท่านเลยแล้วก็ขอบพระคุณมัมคำย่านะครับมอบให้กำลังใจคูชิงจังขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณครับต่อไปครับโอ้สวัสดีครับแม็กชานาตโตเกียวนิวส์สุดนะครับก็ก็นี่ก็ขอขอบคุณแม่แม่แฟนๆพี่ๆนะครับอีฟซี่โตเกียวนิวส์กทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณบันฮักต่อร้อยยิ้มนะครับบันฮักต่อแกมซัลัมนะครับแล้วก็พาลาเนาียร์ที่รอดจาก อ่ามั่งท่านญาติเราก็จากทุกทุกท่านหน้าที่เอ็นดูเรากะ5คมในมือนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมาไล่นำใจแล้วก็รางวัลมือนี้ทุกคนสิมีความสุขกับสนุกสนานไปกับอีพีอี20เนาปัทมาวดีกับไขยตัวเค็งไข่เพลงตัวเกี่ยวมิวสิกของเวขานะครับก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับน้องซี่กันตัวเกี่ยวมิวสิกค่ะมือนี้มาเบิ้งมามี่ของใบบางกัครมือนี้กับมีของในองเกาหลีนะคะรอดอกไม้แล้วก็ของ แม่แพะเกาหลีค่ะปากกาบ้านหักน้องซี่แกมบ้านหนึ่งนะคะแล้วก็มีชอ่เอ,อเออบอแมนเขาเอาน่องย,อยังมาเลยจากบ้านฮักโคลาดค่ะแล้วก็มีมาเลยบ้านหักน้องซี่แกมแม่ออกเด้อค่ะเด้อแล้วก็มีนันน่งค่ะแล้วก็มี มาไล่จากบาร์หนังซิกกับ hehe, อีก <Me. S 2> แล้วครับร่วมนำเบิร์ดหนึ่งบาทค่ะเพราะว่าขึ้นในเบิร์ดขอบคุณค่ะแมย์ครับนางเยลีขอบคุณนะครับผมมาไล่จากบารนังซิกกับอีกแ้วบาหนังแท่งหนังดุลย์ด้วยกันและก็จอดอกไม้น้อยครับผมขอบคุณมาไล่นะครับผมจากพี่สาวครับผมขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยเือ่ยอยครับพี่น้องเอ้ยหลอมุ่นจากโหมดโหมดร,ทร,ราชท่านี่นะครับสำหรับเพื่อนี่กับขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนนะคะขอบคุณมาลายจากบ้านฮักน้องดีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณเรือใหญ่ๆด้วยนะครับแล้วก็สท้ายอย่างนี้ฝากเพลงล่องมูนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะได้เกือบสิลานู่แลละพี่น้อง บายบายครับเจอกันอีกทีถัดไปนะคะขอบคุณพี่ีๆทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็บายบาย